หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด ฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและความคิด ทุกคนที่จะมีส่วนร่วมชีวิตใหม่กับพระองค์ในอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องมีประสบการณ์นี้ ในการปรนนิบัติพระองค์อย่างถูกต้อง เราจะต้องเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า สิ่งนี้จะชำระจิตใจและเปลี่ยนความคิดใหม่ และให้เรามีศักยภาพใหม่ในการรู้จักและรักพระเจ้าทำให้เรามีความเต็มใจที่จะเชื่อฟังทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดให้ทำ นี่คือการนมัสการแท้ วัตถุประสงค์ของรายการนี้มันมีมากกว่าแค่หนังสือเสียงของเอเลนไวท์อีกเล่มหนึ่งนะครับแต่มันเป็นรายการที่จะส่งเสริมการใช้เวลาฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าที่ตรัสกับเรา เมื่อเรามาติดสนิทกับพระองค์ด้วยการนมัสการเฝ้าเดี่ยวเหมือนกับที่พระเยซูทรงใช้เวลาอยู่กับพระบิดาตามลำพังนะครับซึ่งผู้ติดตามพระองค์ทั้งหลายเติบโตได้ก็ด้วยการใช้เวลานมัสการเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์นะครับ ในขณะที่เราอ่านหรือฟังเนี่ยให้คำถามเหล่านี้อยู่ในหัวของเราเพื่อจะได้หาคำตอบได้ในระหว่างที่เรากำลังอ่านอยู่นะครับ เป็น3คำถามที่เราควรถามตนเองทุกวันเมื่อฟังพระเจ้าตรัส คำถามที่1ข้อพระคัมภีร์นั้นพูดไว้อย่างไร คำถามที่2มีบทเรียนเหมาะสมประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร คำถามที่3เราได้เห็นอุปนิสัยของพระเจ้าอย่างไร เอาละครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18บอกว่าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน มีตราภาพซับซึ่งเต็มด้วยยินดีพึงพิงอิงอยู่ที่พระหัตถ์เดชา เป็นพระพรหนักหนาเป็นสันติปรีดาพึงพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึงพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึงพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา ใจฉันแสนเบิกบานเดินตามมาราคาด้วยฤทธาพระองค์ทรงนำฉันไป แสงกล้าขึ้นทุกวันเมื่อฉันเข้ามาไกลพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา ใจฉันไม่มีกลัวใจตัวไม่หวาดหวั่นพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์ของท่านพระองค์มาอยู่ไกลใจฉันสงบพลันพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา 26 มกราคม การคิดเอาเอง ประมาทล่าช้า นี่แน่เรากำลังมาเหมือนอย่างขโมย คนที่ตื่นอยู่และรักษาเสื้อผ้าของตนไว้ก็เป็นสุข เพราะว่าเขาไม่ต้องเดินเปลือยกายให้คนทั้งหลายเห็นสภาพอันน่าอับอาย วิวรณ์บทที่ 16 ข้อ 15 บ่าวชั่วคิดในใจของเขาว่า นายของข้ามาช้า เขาไม่ได้พูดว่าพระคริสต์จะไม่เสด็จมา เขาจะไม่เยาะเย้ยความคิดเรื่องการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์ แต่ในจิตใจของเขา การกระทำและคำพูดของเขาเผยให้เห็นว่าการเสด็จมาของพระองค์ล่าช้า เขาขจัดความคิดของผู้อื่นซึ่งเชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาโดยเร็ว อิทธิพลของเขาชักจูงมนุษย์ให้ประมาทล่าช้าเพราะเชื่อว่าการเสด็จมาของพระองค์เนิ่นช้า เขาคบค้าสมาคมกับชาวโลก เป็นการผสานเข้าด้วยกันอย่างน่าวิตก เขาตกลงสู่กับดักพร้อมกับโลก ถ้าเจ้าไม่ตื่นขึ้น เราจะมาเหมือนอย่างขโมย และเจ้าจะไม่รู้ว่าเราจะมาหาเจ้าชั่วโมงไหน วิวรณ์บทที่3ข้อ3การเสด็จมาของพระคริสต์จะทำให้ผู้สอนเท็จประหลาดใจ เขากำลังพูดว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้ว เช่นเดียวกับบรรดาปุโรหิตและอาจารย์ก่อนกรุงเยรูซาเล็มล่มสลาย พวกเขาเสาะหาคริสตจักรเพื่อยินดีในความมั่งคั่งและเกียรติยศฝ่ายโลก หมายสำคัญของเวลาเขาแปลความหมายว่าเป็นลางบอกเหตุเรื่องนี้ แต่พระวจนะได้รับการดลใจไว้อย่างไร ความพินาศก็จะมาถึงทันที 1 เทสโลนิกาบทที่5ข้อ3 ทุกคนที่อาศัยอยู่บนผืนโลกทุกแห่ง ทุกคนที่ทำให้โลกนี้เป็นบ้านของเขา วันของพระเจ้าจะมาถึงเหมือนกับดัก โลกเต็มไปด้วยความสับสนโอลหม่านเต็มไปด้วยสิ่งบันเทิงเริงใจไร้ศีลธรรม ไม่ตื่นตัว หลับไหลในราคะตัณหาอย่างแน่นหนา มนุษย์ทำให้การเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเรื่องไกลตัว พวกเขาหัวเราะเยาะคำเตือนโอ้อวดอย่างภาคภูมิใจ ทุกสิ่งก็เป็นอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ทรงสร้างโลก พรุ่งนี้ก็จะเหมือนวันนี้จะใหญ่โตและมากมายยิ่งกว่าอีก2เปโตรบทที่3ข้อ4อิสยาห์บทที่56ข้อ12เราจะถลำลึกเข้าไปสู่การรักความสนุกเพลิดเพลินแต่พระคริสต์ทรงตรัสว่านี่แน่ เรากำลังมาเหมือนอย่างขโมยวิวรณ์บทที่16ข้อ15เมื่อเวลานั้นมาถึงชาวโลกจะถามด้วยการดูถูกว่าพระคำสัญญาว่าพระองค์จะเสด็จมานั้นอยู่ที่ไหน หมายสำคัญเกิดขึ้นตรงกับคำพยากรณ์ขณะที่เขาทั้งหลายร้องว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้วทันใดนั้นการทำลายล้างจะเกิดขึ้นขณะที่ผู้เยาะเย้ยผู้ปฏิเสธความจริงกลายเป็นการคาดเดา เมื่องานประจำในรูปแบบต่างๆเพื่อหาเงินทองดำเนินไปโดยไม่คำนึงถึงหลักการเมื่อนักเรียนกระตือรือร้นแสวงหาความรู้ทุกเรื่องแต่ไม่แสวงหาความรู้ในพระคัมภีร์ พระคริสต์จะเสด็จมาเหมือนขโมย พี่น้องที่เคารพครับถ้าท่านต้องการหนังสือมารานาธาของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ประสงค์ที่จะได้รับหนังสือนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปีก็กรุณาแจ้งมาทางอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ทำเป็นเล่มทั้ง12เดือนเลยล่ะ ครับเรามี3เหตุผลนะครับที่เราจำเป็นต้องจัดพิมพ์เป็นรายเดือนนะครับเหตุผลแรกก็คือเพื่อเราจะได้มีเวลาตรวจทานได้ทันนะครับของเดือนต่อๆไปแล้วก็ จัดพิมพ์ทีละเดือน เหตุผลที่2ก็คือเพื่อพี่น้องจะได้ไม่ต้องรอไปจนถึงปีหน้าถึงจะได้อ่านนะครับ และเหตุผลที่3ก็คือเราจะจัดส่งให้แก่ผู้ที่ต้องการอ่านจริงๆเนื่องจากกำลังการผลิตเนี่ยเรามีจำกัดนะครับ จึงจะพิมพ์แล้วก็จัดส่งให้แก่ผู้ที่ต้องการอ่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าพี่น้องประสงค์ที่จะร่วมพันธกิจของพระเจ้าในการแปลและก็ผลิตสื่อชุดนี้นะครับ พี่น้องก็สามารถร่วมสนับสนุนตามที่พระเจ้าทรงดลใจของท่านนะครับ ท่านสามารถสนับสนุนผ่านทางพร้อมเพย์ได้เลยนะครับจากเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ 0869749048 ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อยู่นี่พระเจ้าข้า ข้าเป็นทรัพย์สมบัติของพระองค์ โปรดรับข้าไว้ โปรดใช้ข้าวันนี้ ข้าวางแผนงานทั้งหมดที่แทบเท้าของพระองค์ ข้าจะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองในเรื่องเหล่านี้ เวลาของข้าก็เป็นของพระองค์ชีวิตของข้าก็เป็นของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เชิญทรงมงกุฎเจ้าชีวิตข้า รุ่งเรืองหนักหนาองค์ท่าน เกลือกฉันจะลืมซึ่ง มงกุฎนาม นำฉันไปคาวารี เกลือกฉันจะลืมเกตเส มาเน เกลือกฉันจะลืมความทุกข์ระทม เกลือกฉันจะลืมความรักชื่นชม นำฉันไปคาวารี ชี้ให้ฉันเห็นอุโมงค์ของท่าน ใจฉันโศกสันโศกา เหล่าทูตสวรรค์ส่งเครื่องโสภา เฝ้าพระกายาพระองค์ เกลือกฉันจะลืมเกตเส มาเน เกลือกฉันจะลืมความทุกข์ระทม เกลือกฉันจะลืมความรักชื่นชม นำฉันไปคาวารี ให้ฉันมีใจเหมือนอย่างมาเรีย เสียใจโศกเศร้าเพื่อท่าน ให้ฉันเห็นอุโมงค์ว่างเปล่านั้น นำฉันไปคาวารี เกลือกฉันจะลืมเกตเส มาเน เกลือกฉันจะลืมความทุกข์ระทม เกลือกฉันจะลืมความรักชื่นชม นำฉันไปคาวารี ขอให้ฉันเต็มใจแบกกางเขนเพื่อพระไม่เว้นสักวัน รวมความทุกข์ที่พระองค์รับนั้น เพื่อฉันพระองค์ทรงทน เกลือกฉันจะลืมเกตเสมาเน เกลือกฉันจะลืมความทุกข์ระทม เกลือกฉันจะลืมความรักชื่นชม นำฉันไปคาวารี